เอ่ออัญเชิญตอนนี้ผม ไม่อยากอัญเชิญเพราะไม่มีอันเนี้ย อีกกี่ครั้ง ไป นะครับกามใช้แทนพิโอนี่ก่อนได้ครับได้สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ข้าม โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แปด เก้าโอเค รอ นะฮะ เอาแอดมืดก่อนเดี๋ยว กูต้องการแอดมืดก่อนวอนวอนแอดมืด รอนะรอนะถ้าลืมกดไปนี่ไม่ได้นะผมบอกก่อน มาละ อัญเชิญก่อนเลย ขาทุ่ม โอเค มาละจู มาละจู อย่าได้นะสัตว์ อย่างเฮี้ยเลยอ่ะ มันนับปะมันนับเป็นม่วงปะนั่นไง พี่มีไม้ไปกดตู้หิน อ๋อเหรอมันสุ่มตัวล็อกได้เลยเหรออ้าวผมไม่รู้ดิ ทั้งนั้นอะ เฮ้ย หินหมดเลยเฮีย ไอสัตว์ เออดีไม่เปลืองไม้ไงก็ถือว่าไม่เปลืองไม้ไงถูกปะเราก็ไม่เปลืองไม้ อันนี้คำถามครับอันนี้เราควรเอาเป็นของแอดเลยไหมหรือว่าเอาร้อยยี่สิบดีกว่าอ่าถามก่อนถามคนดูก่อนอ่าร้อยยี่สิบอ่ะถ้างั้นไอ้ร้อยหนึ่งเนี่ยเราให้ใครอ่ะ แต่สุดท้ายก็ต้องใช้ของแดงอยู่แล้วปะ ใช่ปะ อย่างนี้ละกัน ง่ายดี เตา อันนี้ตัวการันตีอันนี้คือตัวการันตีครับ กระดอง โอเค กระดองอยู่ถืออยู่ที่มือ ไปหนึ่งครับตอมมี่ เอา เตา โอเคอ่ะโอเคได้นะเพราะเดี๋ยวตัวนี้จะเราจะขึ้น mini boss พิโอนี่ก็โอเคถือว่าโอเค เด็ก เฮีย ดัปเปอร์วะ ไหนใครบอกเต่าออกง่ายวะเอาดัปเปอร์ขึ้นขึ้น เอส เอส ได้ปะ เนาะ ดัปเปอร์ไม่ก็ออก อืม จะร้องกับแกวะ เต่า ไม่เอาไม่เอากลัวนกไม่เอาละน้ำอ่ะกลัวนกขอนกได้ปะ นกอ่ะน้องเอาสัตว์ปีกอ่ะ สัตว์ปีกอ่ะเออเฮียมันต้องงี้ดิวะไอสัตว์ อุ้ยอุ้ยเฮียได้พีทแต่ไม่ได้ใช้หรอก หนึ่ง สองสาม สี่ห้า ขอนก นก เฮียเอาปีกมาให้กูอีกเอา พีโอมาหนึ่ง ไฟปลอมอีก หมดแล้วเนี่ย โอ้โหแล้วก็ขยันออก เอ้ย อาเด อาเด เฮีย เต่าเนี่ยอันนี้คือขาดเต่าสองตัวถูกไหมพีขาดตอนนี้ขาด พี โอ สองตัว เพื่อที่จะขึ้นเป็น MVP แต่ ก่อนจะเป็น MVP มันก็ใช้แค่นี้อีกหนึ่งตัวเหมือนเดิม ปุ๊บแล้วก็ขาดด็อปเปอร์ หนึ่งตัวเพื่อให้มันเป็น แต่ด็อปเปอร์เรายังไม่มี ใช่ไหมเราขาดด็อปเปอร์หนึ่งตัว โอเคป่ะแล้วเดี๋ยวทำน้ำต่อต่อ ใช้เงินละเวลาใช้เงินมันจะไม่เปลืองเท่าไหร่ครับน้องพี่จะบอกให้มันจะแบบออกแบบออกลั่นอะออกลั่นแบบลั่นอะ ลั่นกระจายอะ ขอถอนคำพูดนะเมื่อกี้ คือถ้าเอาเพชรสามร้อยมาสุ่มทีละหนึ่งแม่งเปลืองว่ะทำไงดีอะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เต้า ดัปเปอร์ไม่ก็ออก หนึ่ง สอง สาม หก เจ็ด แปด ฮะ กูเลยกูลืม โอ้ ร้อนละ ร้อนจริงละอันนี้อันนี้ร้อนจริงละ เฮ้ยเฮีย สอง สาม ห้า หก เจ็ดย้าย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  ถ้าออกเต่ากูถือว่าเมื่อกี้ถือว่าโอเคถือว่าให้อภัยได้ ได้อยู่ เราขายอีกตัวหนึ่งมันถึงจะเป็นบอสถูกป่ะ เออได้อยู่ หนึ่ง ลักไก่กดสิบ เฮ้ยอ๋อเอออันที่สิบแล้วถูกละ มันมีอีกตัวหนึ่งปะ นับแปด หนึ่ง สอง สาม สี่ เจ็ด แปด ขอแองขอแองเลยกูขอแองเลย กูขอแองเลย แองเจลิงอ่ะมีปีกอ่ะขอแองอ่ะ แองน้ำอ่ะกูอยากได้จัด ขอแองหน่อย แองโอ้ โห อะไรอ่ะ โอ้ ขอมายา มายา โอ้ออกหลอดเฮีย นับเก้า หนึ่ง สอง สามเจ็ด แปด เก้า ขอแองอีกตัวหนึ่ง กูจะได้ขึ้น MVP เขาเรียกหลอหลอก เหลือตัวเดียว เหลือพี่เต่าแค่ตัวเดียวเท่านั้น โอเค เฮียอะไรก็ได้เนี่ยสักอย่างหนึ่งมึงต้องมาให้กูบ้างแหละเอาจริงอะ เด็กใหม่เนี่ย มาไม่หยุด ถ้าเป็นแอดนะมึงเอ้ย แต่ก็โอเคได้มาอัพต่อแล้วสองตัวนี้ถือว่าไปต่อได้ หนึ่ง สอง ห้า แปด เก้า หนึ่งเดียวเท่านั้น หนึ่งเดียวเท่านั้นหนึ่งเดียวเท่านั้น เย้ โอ้ยกามมาอีกตัวหนึ่ง ดัปเปอร์กับออกฮิโร่
ลอยสูงขึ้นไปเพื่อจะได้ทอแสงนภา เพื่อความมืดมิดที่มีเปลี่ยนโลกนี้สักที
โชว์ไปน้องโชว์ไปน้อง
ยอม และฉันพร้อมรับความจริง
ตึงตึง MVP ตึงตึง โอเค ขออนุญาตหมุนหน่อยละกันขำๆสักสองเหรียญ เผื่อว่าอะไรดีๆจะมา หลอกดาวจัด